เรื่องที่สาม
แล้วเรื่องที่สามนี่เรื่องไอ้นี่ฮะอะไรอ่ะนิติราษฎร์นี่มันยังไงกันฮะอาจารย์นะที่ออกมานี่มันดูแล้วแบบไปมาตราอะไร112นี่ผมดูแล้วมันไม่เข้าท่าดี มันจะทำให้ ประชาชนจะ เดี๋ยวก็เกิดมีอะไรกันขึ้นทำไมฮะเนี่ยเพราะว่าดูแล้วถ้าจะแก้กันอะไรกันเนี่ย เป็นพวกไหนกันแน่ครับนิติราษฎร์เนี่ยใครเป็นตัวเอฮะ
อ้าวเขาก็ประกาศชื่อนี่ก็เป็นอาจารย์ที่คณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์
ก็นั่นดออยู่ธรรมศาสตร์ใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมว่าถ้าเจอแบบนี้นะผมตัดคอแน่เลยนะเนี่ยถ้ามามันจะมาแก้กันใน112เกี่ยวกับทางเนี่ยผมคนนะผมไม่ยอมคนนะต้องมีการก็นั่นกันแน่เลยเพราะผม
ไม่คุณรู้ข้อความในมาตรา112ไหมเนี่ย คุณรู้ไหมว่ามาตรา112มันเป็นอะไร รู้ไหมมันเป็นอะไรรู้ไหม มันคือ
ก็นั่นน่ะดิฮะเขาจะ
ไม่ใช่คุณรู้ไหมว่ามันคืออะไร ว่ามาตรา112มันเป็นเรื่องอะไรคุณรู้ไหมคุณจะไปตัดคอเขาเนี่ยคุณรู้ไหมมันเป็นเรื่องอะไร มันอยู่ในประมวลกฎหมายอาญาคุณรู้ไหม
ครับก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าพูดถ้าเกิดก็ที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่า
ไม่
โดยความคิดเห็นแล้วที่ออกมาเนี่ยจะไม่มีความผิดเกี่ยวกับเนี่ยฮะ
คุณเคยอ่านไหมฮะ
แต่ผมไม่เคยอ่านผมยอมรับผมไม่เคยอ่านแต่ครั้นี้
ไปอ่าน คือคุณไม่คือคุณแสดงความเห็นแสดงความรู้สึกโดยไม่รู้ข้อเท็จจริงเลยนะเนี่ย
อาจารย์ฮะไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวนะ
ไม่ คือคนอื่นช่างมันเอาคุณก่อนเพราะคนอื่นผมคุยไม่ได้ กับคุณไม่
แม้แต่ ข้าราชการ
เดี๋ยวฟังนิดนึง เริ่มต้นหาข้อเท็จจริงก่อน คือคุณไม่รู้เรื่องเลยว่ามันคืออะไร นี่พูดแล้วผมถึงถามว่าคุณรู้ไหมว่ามันคืออะไร มาตรา112ที่พูดกันเนี่ยมันคืออะไร มันอยู่ในหมวดไหนในประมวลกฎหมายอาญา
ถูกแล้วฮะแต่คราวนี้ข่าวที่ออกมาเนี่ยมันทำให้ไขว้เขว
ข่าวที่ออกมามันไม่ใช่ข่าวที่ออกมามันไม่ไขว้เขถ้าเกิดคุณรู้นี่คุณไม่รู้ไงคุณถึงไขว้เข
ถูกแล้วฮะก็คนไม่รู้เนี่ยฮะทำให้
เอาก็ ไปหาความรู้สิครับเหมือนคุณหาเทปไอ้แรลลี่นะครับ
ครับครับ ครับครับ
คุณอยากรู้คุณก็ไปหาความรู้สิครับ คุณจะมานั่งคิดไม่คุณจะมา
แต่ตอนนี้มีข่าวอยู่ทุกวันเลยนะอาจารย์
ไม่ใช่คุณจะมานั่งคิดเอาเองทำไม เพราะคุณไม่แสวงหาข้อเท็จจริงแล้วคุณจะมีพื้นฐานในการจะแสดงความรู้สึกเหรอ เดี๋ยวคุณฟันคนผิดคนนะฟันคอผิดคนนะ เอานะเถอะไปหาความรู้ก่อนเถอะนะ
ครับผมครับ ครับครับครับ
แต่ผมจะไม่รับเป็นธุระมาบรรยายนะครับ เรื่องแบบนี้ตัวใครตัวมันในการหาความรู้แต่ผมบอกให้รู้ก่อนว่าเวลาเราพูดถึงมาตรา112เนี่ย เป็นเรื่อง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ท่านต้องไปอ่านก่อน แล้วก็ต้องไปดูด้วยว่าเขาขอแก้ไขหรืออะไรยังไงเพราะอะไรตรงไหน นะแต่ต้องเริ่มต้นด้วยข้อเท็จจริงให้มันถูกต้องก่อน นะไม่ใช่การแก้รัฐธรรมนูญนะครับ มาตรา112ไม่ใช่เรื่องรัฐธรรมนูญนะครับ เรื่องแก้รัฐธรรมนูญนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะมาตรา112นี่อยู่ในประมวลกฎหมายอาญาแล้วผมจะบอกว่า มันเคยมีการแก้ไข มาแล้ว เมื่อปี 2519 เนี่ยเคยมีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา112มาแล้วครั้งหนึ่ง ไปดูภูมิหลังเถอะนะ คุณนิพาสายสี่ภูมิหลังเถอะนะคนละแผนกกัน
ณ วันนั้นมันก็คงจะ
เอาก็แล้วแต่คือเขาจะฝ่ายที่เขาสนับสนุนคุณทักษิณเขาจะดำเนินการยังไงให้ช่วยคุณทักษิณ108,000วิธีก็เป็นเรื่องที่เขาเดินหน้าทำไป ส่วนคุณไม่เห็นด้วยเมื่อเขาทำไปแล้วคุณก็จะมาคัดค้านก็เรื่องของคุณอีกเหมือนกัน ไม่ก้าวก่ายกัน
อืม
ใช่ไหม
อืม
คุณก็ถามคุณไปคุณไม่เห็นด้วยคุณทักษิณจะมาที่ไหนคุณจะไปประท้วงกับเรื่องของคุณ
อืม
ก็แยกกันสิทำไมล่ะ
แต่มองจากประวัติศาสตร์อาจารย์แต่ดิฉันคิดว่ามันคงไม่ง่าย
เอาไม่ง่ายก็ไม่ง่ายแต่มันไม่ใช่ว่าไม่ได้ ไม่ง่ายก็ไม่ได้นี่เรื่องคนละเรื่องกันนะ
ค่ะ ว่าตามความคิดเห็นของดิฉันก็คือคิดว่าน่าจะไปเข้าไปนอนสักเดือนสอง
อันนั้นคุณคิด
ใช่
แล้วคุณไปบังคับคนอื่นเขาคิดอย่างคุณได้ไหม
คือเข้าใจแต่ว่า
เข้าใจก็ไม่เห็นมีปัญหาเลยพูดไปพูดมาก็วนมาที่เก่า ก็ผมบอกเลยไงคนที่เขาอยากให้คุณทักษิณกลับมาโดยไม่ต้องติดคุก ไม่ต้องรับโทษ ได้เงินคืน ได้กอบกู้ศักดิ์ศรีมาเขาก็มีหลักคิดของเขาเขาก็ไปทำจะทำช่องไหนก็ให้เขาทำไป ไม่ว่าจะรื้อฟื้นคดีไม่ว่าจะนิรโทษกรรมไม่ว่าจะอภัยโทษหรือจะแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็แล้วแต่ ก็ให้เขาทำไป
อืม อืม
อ้าวคุณไม่เห็นด้วยเขาทำตรงไหนคุณไม่เห็นด้วยคุณก็ไปค้าน
อืม
ก็แยกกันสิ ทำไมอ่ะ ก็ต่างคนก็ต่างทำไป ใช่ไหม อ้
อืม
าวทำไมล่ะ อะไรล่ะ
ตอนอืม
อ้าว
อืม
ก็แบ่งก็คนละแผนกกันคนละพวกกันนะ เว้ย ว่าคิดไม่เหมือนกันก็ทำไม่เหมือนกันก็ถูกแล้ว อ้าวก็คนละแผนกกันนะ
เอาเถอะ
ไม่ใช่เอาเหอะนี่ผมพูดให้หลักคิดคุณนะเนี่ย
แต่ว่า ตอนนั้นสงสัย
ไอ้อีกเรื่องหนึ่งสงสัยแล้วก็เรื่องของคุณ
ตอนนั้นถูกย้ายประเทศแล้ว
จะย้ายประเทศก็เรื่องของคุณคุณจะย้ายไปไหนล่ะ เอาคุณมีปัญญาจะไปอยู่ต่างประเทศเหรอ มีตังพอเหรอ มีบ้านเหรอ คุณมีเงินสักเท่าไหร่จะไปอยู่ต่างประเทศตลอดชีวิตอ่ะ
มีได้ไปอยู่นิวซีแลนด์ไกลๆไปเลย
เอาไปไกลๆไปเลยคุณไปอยู่ตลอดเลยเงี้ย
ได้
แค่เรื่องคุณทักษิณเรื่องเดียวเงี้ยคุณจะไปทิ้งประเทศเลยเหรอ เหรอ นี่ผมจะตราหน้าไว้เดี๋ยวนี้เลย
คือรับไม่ได้
รับไม่ได้ถ้าคุณทักษิณกลับมาแล้วรับไม่ได้ผมไม่มีทางเชื่อว่าคุณจะทิ้งประเทศไทยไปอยู่นิวซีแลนด์เลย
ไม่ใช่
ผมท้าทายคุณเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ใช่อาจารย์
เอานี่คุณบอกคุณไปได้นะคุณไม่อยากอยู่เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าคุณทักษิณเข้ามานะคุณที่โทรมาหาผมคนเนี้ยวันเนี้ย ถ้าคุณไปอยู่นิวซีแลนด์ตลอดชีวิตนะให้ตัดคอผมได้เลย
ไม่
มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไปทำอย่างนั้นน่ะมันโอ้โหมันจะเป็นรักชาติรักประชาชนเห็นความยุติธรรมขนาดยอมทิ้งชีวิตตัวเองกับเรื่องอย่างนี้ผมไม่เคยเชื่อเลย ไม่เคยเชื่อว่ามนุษย์มันจะถึงขนาดนั้นผมไม่เคยเชื่อ
คือดิฉันคิดว่ามันคงไม่ง่ายขนาด
ไม่ง่ายไม่ง่ายอีกเรื่องแต่คุณพูดว่าคุณจะไปอยู่นิวซีแลนด์เลยเนี่ยผมบอกว่าเฮ้ยจะไปอยู่วันสองวันนะได้เดือนสองเดือนนะได้แต่ตลอดชีวิตเพื่อคัดค้านอย่างเงี้ยนะโอ้โห
มาไป
ผมต้องกราบคุณเลยว่าคุณเป็นคนมีอุดมการณ์แบบชนิดที่เรียกว่าน่าสรรเสริญเลยว่าคิดไม่ตรงกับเราเรามีหลักการเข้มข้นแบบนี้ถ้าทักษิณเข้าประเทศไทยกูไปอยู่นิวซีแลนด์หนีกันเป็นคนละข้างแบบนี้นะโอ้โหผมกราบคุณจริงๆแต่ผมเชื่อว่าคุณไม่ทำไง
เขาไม่สำคัญกับฉันดิฉันขนาด
ก็นั่นน่ะสิตกลงคุณจะทำไหม
เราไปไปมามา
ไอ้อย่างนี้ไม่ต้องคุยไอ้ไปไปมามาไม่ต้องคุยหนีรำคาญอย่างนี้ไม่ต้องคุย อย่าคุยถ้าหนีรำคาญอย่าคุย
แต่เพียงแต่ว่า
คือใครมีบ้านอยู่ไปซื้อบ้านอยู่นี่จะหนีรำคาญไปอยู่ลอนดอนสักเดือนนึงเลยอย่างนี้อย่าคุยอย่าคุย ไอ้นี่มันทำละมันเรื่องหาหนีหงุดหงิดมากกว่าไม่ใช่เรื่องหลักการอะไรสำคัญแล้วอย่างนี้
ระบบมัน
อย่าคุยต่อเลยอย่าคุยต่อเลยอย่าคุยต่อเลย คิดไม่เหมือนกันอย่าคุยต่อเลย
โอเค
อย่าคุยต่อเลย คุยแล้วเหม็นขี้ฟันแหมถึงขนาดทักษิณเข้ามา ทนไม่ไหวจะต้องไปอยู่นิวซีแลนด์โถ่ถ้าหนีไปเที่ยววันสองวันอาทิตย์สองอาทิตย์นี่เป็นเรื่องปกตินะรำคาญก็หนีอยู่แล้วนะแต่บางขนาดว่าจะทิ้งชีวิตทั้งชีวิตเลยนะ ไปตั้งรกรากที่นั่นเลยนะโอ้ผมว่ามันน่าจะดูเดือดเลือดพล่านเกินเหตุแต่ผมไม่มีปัญญานะฮะผมไม่มีบ้านในต่างประเทศผมไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ นิรนามสายสามนิรนามครับ
ฮัลโหล
เชิญครับ
ค่ะจะมีคำถามมาถามค่ะ
จะมีคำถามมาถามเรื่อง
โดยทุกข้อหนึ่งนะคะโดยทั่วไปคนที่เข้าสูบบุหรี่เล่นการพนันเจ้าชู้มักผัวไหลเมียสัมสอน มีศาสนากันไหมคะ
คนละเรื่องกัน คือเรื่องมีศาสนาก็เรื่องนี้
ตอบไม่ตรงคำถามค่ะ
อะไรนะฮะ
โดยทั่วไปแล้วคนที่กินเหล้าสูบบุหรี่เล่นการพนันเจ้าชู้มากผัวหลายเมียสัมสอนทางเพศมีศาสนากันไหมคะ
บางคนก็มีบางคนก็ไม่มีครับ
แล้วทำไมคนที่มีศาสนาถึงทำพฤติกรรมแบบนี้ล่ะคะ
ต้องถามเขามาถามผมไม่ได้
งั้นแสดงว่าการมีศาสนาไม่สามารถใช้เป็นดัชนีชี้วัดว่าคนว่า
ต้องถามว่าคำว่ามีศาสนานี่คืออะไร ต้องถามคุณกลับอย่างนี้ ว่าคำว่ามีศาสนานี่คืออะไร
มีศาสนา
คำว่ามีศาสนานี่คืออะไร
ก็คือมี
คือยังไงอ่ะอธิบายผมฟังเอามีศาสนาคริสต์นี่คือยังไง
คือไม่มีศาสนา
เอาถามว่าคนที่มีศาสนานี่คือยังไง
คือ
เอาให้เป็นรูปธรรมเลยเอาศาสนาคริสต์เป็นยังไงคนที่มีศาสนา
อ๋อดิฉันไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ค่ะ
ศาสนามุสศาสนาอิสลาม
ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามเลยค่ะ
ศาสนาพุทธ
ไม่ได้นับถืออีกเหมือนกันค่ะ
ไม่ได้นับถือคุณนับถือศาสนาอะไร
ไม่มีศาสนา
ไม่มีศาสนาแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าเขามีไม่มียังไง
อืม
คำว่ามีศาสนาของคุณเนี่ยหมายความว่ายังไงในเมื่อคุณเป็นคนไม่มีเนี่ย
คำว่ามีศาสนา
คำว่ามีศาสนานี่คืออะไรของคุณไม่มีศาสนานี่คืออะไร
ของฉัน
เอาคนไม่มีศาสนาอย่างคุณก็ได้ว่ามันคำว่าไม่มีศาสนานี่คืออะไร
คำว่าไม่มีศาสนาก็คือ ยังไงดีอ่ะ
ไม่รู้คุณเป็นเองอ่ะคุณต้องตอบได้
คือเราไม่ได้ตัดสินใคร
ไม่ใช่การคำว่าไม่มีศาสนาคืออะไร
คำว่าไม่มีศาสนา
คุณเป็นนะคุณบอกคุณไม่มีศาสนาเนี่ยคือเป็นยังไงคำว่าไม่มีศาสนานี่เป็นยังไงในบ้านคุณไม่มีอะไรเลย พระพุทธรูปไม่มีอะไรไม่มีทั้งนั้น
อ๋อแต่ดิฉันก็เห็นเยอะแยะนะ
ไม่ใช่ผมถามคุณไม่ต้องเห็นเอาคุณน่ะคุณว่าคุณไม่มีศาสนานี่มันเป็นยังไงอธิบายให้ฟังสิตอบให้ตรงคำถาม
ก็คือเป็นตัวของตัวเองค่ะมีความคิดเป็นตัวของตัวเองค่ะ
อ้าวแล้วคนที่เขามีศาสนาเขาไม่มีความคิดเป็นของตัวเองเหรอ
อืม
คุณต้องตอบได้นะเพราะคุณบอกคุณไม่มีศาสนา
คือจะใช้ทำอะไรต้องมีวิจารณ์เป็นของตัวเองค่ะ
เขาก็มีคนที่มีศาสนาเขาก็มีวิจารณญาณเขาก็มีสติปัญญาคิดว่าจะทำอะไรไม่ทำอะไร
แล้วทำไมโดยทั่วไปคนที่
ไม่เอาตรงนี้ก่อนนะคำว่าไม่มีศาสนาของคุณนี่คืออะไรเอาเป็นตรงๆก่อน
ไม่มีศาสนา
ไม่มีศาสนาของคุณเนี่ยคืออะไร คุณบอกคุณเป็นน่ะ จะได้รู้ว่าคนไม่มีศาสนานี่มันเป็นแบบไหน
อ๋อคือ ดิฉันยึด เชื่อ หลักทางวิทยาศาสตร์อะค่ะ
หลักอะไรวิทยาศาสตร์
เช่น มองโลกในแง่ดีสุขภาพ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่หลักวิทยาศาสตร์ครับ อันนี้ไม่ใช่หลักวิทยาศาสตร์ครับมองโลกในแง่ดีนี่ไม่ใช่หลักวิทยาศาสตร์ครับ
หลักวิทยาศาสตร์ค่ะ
หลักวิทยาศาสตร์เป็นไงคุณรู้ไหม
หลักวิทยาศาสตร์คือการมองโลกในแง่ดี
ไม่ใช่หลักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่มองโลกในแง่ดี หลักวิทยาศาสตร์ต้องมีเรื่องการสังเกตเรื่องการตั้งข้อสมมติฐานเรื่องการพิสูจน์ อันนี้ถึงจะเรียกว่าหลักวิทยาศาสตร์ไอ้ที่คุณพูดหลักอะไรอะไรมองโลกในแง่ดีนี่ไม่ใช่หลักวิทยาศาสตร์ครับแปลมาจากไหน
หลักวิทยาศาสตร์ค่ะไม่เชื่อคุณไปถามจิตแพทย์ได้
โอ้ วางสายไปเลยครับขอบพระคุณนะ ถ้าจิตแพทย์ไหนบอกว่าการมองโลกในแง่ดีเป็นหลักวิทยาศาสตร์นี่มาเจอกันเลยครับ Scientific Method นี่ไปเปิดดูได้เลยฮะมันจะมีหลักของมันว่าจะต้องทำ1 2 3 4 5ไม่รู้ผมคุยกับคน